ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับจำได้ไหมครับวันก่อนที่เรานำเสนอข่าวบรรยากาศการหาเสียงเลือกตั้ง คณะกรรมการชุมชนของเทศบาลเมือง Kuan Lang อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาซึ่งมีการจัดการเลือกตั้งขึ้นเป็นครั้งแรกนะครับและก็มีผู้สมัคร2ทีมคือทีม Ban Teen Wat Samakkhi หมายเลข 1-7 แล้วก็ทีมตีนวัดก้าวหน้าหมายเลข 8-14 ครับโดยเฉพาะทีม Ban Teen Wat Samakkhi ที่สร้างความฮือฮาด้วยการทำโปสเตอร์หาเสียงเหมือนกับโปสเตอร์หนังยังไงอย่างนั้นเลยครับนี่ครับสมบทบาทกันทุกคนตีบทแตกเรียกว่าฉีกทุกกฎการหาเสียงเลือกตั้งเลยครับ แม่ลืมไปเลยครับว่าเขาเลือกตั้งกันเมื่อวันอาทิตย์ที่ 6 สิงหาคมที่ผ่านมาครับว่าจะเอามาบอกมาเล่ากันครับว่าทีมไหนได้เพราะว่าหลายคนนี่ถามไถ่กันมาครับว่าตัวพ่อช่วยตามให้หน่อยว่าทีมไหนได้ครับปรากฏว่าทีมที่ชนะนะครับก็คือทีม Ban Teen Wat Samakkhi ครับทีมที่ทำโปสเตอร์หาเสียงเหมือนโปสเตอร์หนังนั่นแหละครับได้ยกทีมตั้งแต่หมายเลข 1 ถึงเลข 7 เลยครับนี่ครับตารางคะแนนชนะกันครึ่งๆเลยครับ ที่ได้นี่ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าชาวบ้านไว้ใจเลือกให้ไปทำงานให้ไปเป็นตัวแทนนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็โปสเตอร์หาเสียงที่เหมือนกับโปสเตอร์หนังเนี่ยครับก็น่าจะช่วยสร้างสีสันให้คนมาสนใจในตัวผู้สมัครมากขึ้นนะครับแล้วก็พูดถึงกันเยอะครับทั้งสองอย่างครับคนดีด้วยชาวบ้านรักชาวบ้านชอบโปสเตอร์หาเสียงก็เด่นด้วยก็เลยได้ยกทีมครับการเลือกตั้งก็จบด้วยดีนะครับหนุกๆกันครับแบบพี่แบบน้องไม่ได้เอาเป็นเอาตายอะไรหรอกครับใครได้ก็เป็นตัวแทนชาวบ้านเป็นตัวกลางประสานงานระหว่างชุมชนกับเทศบาลเมือง Kuan Lang นะครับเพื่อให้ทุกคนอยู่กันอย่างมีความสุขครับ ชุมชนไหนใครเลือกตั้งนะครับก็เอาไปเป็นไอเดียเอาไปเป็นตัวอย่างทำโปสเตอร์หาเสียงเลือกตั้งลองดูครับเผื่อได้น่าสนใจดีครับป้ายแบบนี้ใครเห็นใครต้องมองอย่างทีมนี้ครับมองทีแรกนึกว่าป้ายหนังมองอีกทีนั่นเบอร์ป้าสมพุ่มกับปีเตอร์ชานพระเอกบางเฟนพี่ตุ๊กพี่แดงบางยันพี่พึ่งบางเดชเอ้าเบอร์คนบ้านเราเพ่ครับ <laughs> ว่าใจหน้าคุ้นๆนึกว่ายาย่านึกว่าหน้าเดชดูไปดูมาคนถือปืนกระเบือนั่นเบือบางยันหรอก